ความประทับใจที่มีกับหัวกะทิ ประทับใจตั้งแต่เจ้าของเลยค่ะ เจ้าของน่ารักมาก แล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ น่ารักมากๆเลย ทีมประสานงานนะคะ ก็รวดเร็วว่องไวนะคะ มีการขอข้อมูลอะไรต่างๆ จากหมอนะคะ แล้วก็จิกกัดกันเลยก็ว่าได้ นะต้องแบบต้องส่งเลยทันทีคือกระตุ้นหมอมากๆเลยนะคะตากล้องนะคะ ทีมถ่ายนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายสวยด้วย ตัดต่อได้ดีนะคะ น่ารักดีค่ะ หมอชอบมากค่ะ ทีมยิง ad น่ารักหมดเลย มีการปรับให้ตามที่หมอต้องการนะคะ ปรับ ad ให้จะยิงยังไงให้โดนกลุ่มลูกค้านะคะ มีการนำเสนอหมอด้วยนะคะทำให้คลินิกหมอเนี่ยมีคนรู้จักมากขึ้นค่ะ